คำเตือนคลิปวิดีโอนี้สร้างมาเพื่อความบันเทิงอาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมเยาวชนอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะครับ บริษัทบ้านนี้ดีสถาปนิกและก่อสร้างจำกัดนะครับตามนี้เลยตามป้ายเลยนะครับ ในป้ายก็จะมีรูป หล่อๆเนาะหล่อหรือเปล่าไม่รู้นะครับชมตัวเองไว้ก่อนนะฮะ ยินดีต้อนรับน้องไนท์นะครับช่างสีแห่งโคราชไนท์หลังเนี้ยไม่มีฝ้าถูกต้องไหม
ใช่ครับไม่มีฝ้าหลังนี้จะเป็นโซนคาเฟ่จะเป็นโทนดำ
อย่างที่รู้เนาะไนท์เนี่ยทำอาชีพเดียวเลยคือช่างสี
ครับผม
ที่เห็นการทำงานของไนท์แล้วว่าโอเคเว้ยเด็กคนนี้ถือว่าใช้ได้และอีกอย่างหนึ่ง ใน TikTok ก็มีเข้าคนเข้ามาคอมเมนต์ว่า คนนี้เก่งเก่งงานสีนู่นนั่นเคยร่วมงานกับผมนู่นนี่นั่นมีนะผิวเขาเนี่ยเป็นสีดำพอโดนขูดเขียนไปสีขาวขึ้นเลย
สีดำ ชัดแจ๋ว
จะมองชัดเลย
ครับผม
นะครับนี่คือข้อดีข้อเสียที่แตกต่างกันสำหรับพื้นกระเบื้องเนาะแต่ถือว่างานผมไวอันนี้ผมไม่ได้อวยช่างผมนะครับผมบอกเลยว่าถือว่าไวมาก
ครับผม
สวัสดีครับนะครับเช่นเคยครับบ้านนี้ดีชาแนลนะครับ วันนี้คลิปนี้ EP นี้นะครับก็เขาเรียกว่าจะดูแปลกตาไปหน่อยเนาะเพราะว่าอะไร เพราะว่าไม่มีไอ้บิลลี่ไอ้จิ๋วนะครับ เพื่อนผมสองคนเนาะไอ้ตัวเล็กสองคนนะครับปกติทุกคลิปจะมีสองคนนี้นะฮะเพียงแต่ว่า EP นี้ถือว่าเป็น EP พิเศษแล้วกันนะครับสำหรับจิ๋วกับบิลลี่เนี่ยเขาไม่ว่างนะฮะเขา ติดงานนะครับติดงานแสดง ที่พัทยานะครับรู้สึกจะไปตั้งแต่โอ้ยหลายวันละ 3-4 วันแล้วนะครับก็ยังไม่ได้กลับมา EP นี้เป็น EP พิเศษ ผมก็มาถ่ายไซต์งานกับทีมงานกับคนงานกับช่างผมเนาะนะครับปกติก็ไม่ค่อยได้ถ่าย นะครับเพราะว่าบิลลี่กับจิ๋วไม่อยู่เราไม่ถ่ายไม่ได้แล้วยังไงเราต้องมีคลิปนะครับเพราะว่าในช่องเราเนี่ย รู้สึกว่ามันจะ ค่อนข้างที่จะนานนะครับ 7-8 วันแล้วยังไม่ได้ลงคลิปกันเลยนะครับเพราะฉะนั้น ไหนๆก็ไหนๆแล้วเอาคลิป สาระดีๆไซต์งานสวยงามงานที่มีมาตรฐานว่างั้นเถอะก็เกี่ยวกับ หลายๆท่าน ก็รู้อยู่เนาะ อ่ะนะฮะก่อนอื่นผมขออภัยก่อนผมพูดไม่ค่อยชัดณตอนนี้นะครับเพราะอะไร ผมไปผ่าฟันคุดมา1ซี่แล้วก็ถอนฟันนะครับแล้วตอนนี้มันค่อนข้างที่จะ อักเสบบวมอยู่ด้านในนะครับผมเลยพูดไม่ชัด ก็ผิดพลาดประการใดในการ สื่อสารก็ต้องขออภัยไว้ก่อนต้องออกตัวไว้ก่อนเนาะนะครับอ่ะอย่างที่หลายๆท่านรู้ว่าผมเนี่ยเปิดบริษัทรับเหมาสร้างบ้านนะครับ ก็วันนี้ก็จะถือโอกาสเป็น EP พิเศษแล้วกัน ถ่ายไซต์งานผมไปด้วยถ่ายทีมช่างผมไปด้วยนะครับนี่เลยครับบริษัทผมเนาะ บริษัทบ้านนี้ดีสถาปนิกและก่อสร้างจำกัดนะครับตามนี้เลยตามป้ายเลยนะครับ ในป้ายก็จะมีรูป หล่อๆเนาะหล่อหรือเปล่าไม่รู้นะครับชมตัวเองไว้ก่อนนะฮะก็จะมีรูปผมนะครับ เพื่ออะไรทำไมถึงต้องมีรูปผมอยู่ในป้ายด้วยคือผมคิดแหวกแนวนะครับหลายๆบริษัทเขาก็มีป้ายกันนี่แหละเพียงแต่ว่าของผมเอารูปผมใส่ไปด้วยเพราะอะไรเพราะหนึ่งเลยเขาจะได้รู้ได้เห็นตัวตน ว่าผู้รับเหมาคนเนี้ยหน้าตาเป็นอย่างไรเนาะบางครั้งที่ผมป้ายที่มาปักก็คล้ายๆว่าเอาไปกระจายงานว่างั้นเถอะ นะครับไม่ใช่เอามาปักเพื่อความสวยงามนะครับใครผ่านไปผ่านมาเขาเห็นไซต์งาน เห็นป้ายเขาก็จะมองออกว่าอ๋อ บริษัทนี้มาสร้าง เจ้าของบริษัทหรือว่าผู้รับเหมาหน้าตาเป็นอย่างนี้ สมควรที่เราจะจ้างต่อไหมอะไรไหมก็ประมาณนั้นนะครับอ่ะเนาะวันนี้เดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดูทีมงานผมนะครับตอนนี้ก็ งานค่อนข้างที่กำลังเก็บงานอยู่งานจะจบแล้วนะครับก็จะเหลือแต่ทาสี ช่างไฟ แล้วก็ติดกระจกก็จบแล้วสำหรับหลังนี้ถือว่าไวมากนะครับ ตอนนี้ที่เท่าที่ผมมองมาเนี่ยทีมช่างก็กำลังโคเล่โคเล่โคเล่แปลว่าอะไรตากล้อง โซเล่ หรือว่ากำลังคุยกันว่างั้นเถอะปรึกษาหารือกันเฮ้ยลูกพี่มาแล้วเว้ย ต้องเบิกตังค์แล้วเว้ยอะไรประมาณนั้น <laughs> อะไรหรือเปล่าอันนี้ผมเดาเหตุการณ์นะว่าด้วยประสบการณ์ก็น่าจะเป็นแบบนั้นนะครับเพราะว่าคนทำงานก็ต้องกินต้องใช้นะครับอ่ะเดี๋ยวผมพาเข้าไปชมเข้าไปสัมภาษณ์เข้าไปคุยกับทีมช่างผมแล้วกันเนาะแต่ก็ไม่รู้ว่าคนไหนเขาจะกล้าคุยกับผมหรือเปล่า เขาจะกล้าออกกล้องหรือเปล่านะครับอ่ะตามผมไป ไป ไหน โทรอะไรนักหนา เดี๋ยว เองที่พี่มาเนี่ยอยากให้เองรู้ว่าหนึ่งพี่ไม่รับโทรศัพท์เพราะอะไรสองทำไมพี่ไม่เข้ามาสักที ดูสภาพพี่ดิปวดฟันมาก
ฟันครับผม
เข้าใจพี่นะคือพี่ผ่าฟันคุด
ครับ ครับผม
แล้วก็ถอน
ครับ
แล้วก็ พี่ยอมรับพี่ไปกินเบียร์วันนั้นมีเมื่อ2-3 วันที่แล้วเนี่ย มี งานวันเกิดของลูกค้าที่จ้างเราสร้างบ้านนี่แหละ
ครับ
พี่ก็ไปพี่ก็พอมันมีการมีงานเลี้ยงใช่ไหมพี่ก็ได้ไปดื่ม สภาพเป็นแบบนี้เลยพอกลับมาโคตรทรมาน แล้วที่เองโทรเองอะไรแต่พี่ไม่ได้รับไม่ได้หนึ่งเลยพี่หลับด้วยสอง
ครับผม ครับ
นั่นแหละ แล้วทำไมถึงโทรถึงตามนักหนาเพราะอะไรงานก็อยู่ยังไง
ก็ งานผมเสร็จในงาน skim ภายนอกภายในมันเสร็จประมาณเป็นอาทิตย์แล้วพี่จะให้ผมนอนรอพี่มันก็ไม่ใช่
อ่ะจริงๆนะครับท่านผู้ชม คืออย่างนี้ ผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมช่างผมเก่งขนาดนี้ทำไมช่างผมไวขนาดนี้ซึ่ง พอไวแล้วเนี่ยเขาเรียกว่าไวกว่าแผนงาน ไวกับแผนงานคือหลักๆเลยเนี่ยไหนพี่จะวางไว้เนาะว่าจะพี่ก็จะวางแผนงานของพี่เองอะ ช่างสมมติว่าช่างกระเบื้องจะปูเนี่ย พี่กะไปเลย อาทิตย์10 วันอาทิตย์กว่าประมาณ10 วัน เสร็จปั๊บเดี๋ยวช่างฝ้าช่างสีเอ้ยเดี๋ยวช่างฝ้าช่างไฟ พี่ก็ run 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 ผมปรากฏว่าพี่คิดว่า10 วัน 2 วันพี่กลับมาเสร็จแล้ว เนี่ยถือว่าทีมงานผมค่อนข้างที่จะเขาเรียกว่า เก่งนะครับไวด้วยนะครับและทำงานได้มาตรฐานด้วย อย่างไนท์เนี่ยเขาก็ถนัดในด้านงานสีนะครับเพียงแต่ว่า เราด้วยความคิดของเราไง มึงก็นู่นแหละ4 วัน 5 วันอาทิตย์นึงกว่ามึงจะจบ3 วัน 4 วันจบกันแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นผมเลยเป็นคนที่เขาเรียกว่า วางแผนไปแล้วอะงานมันก็ช่างสมมติว่าช่างไฟมึงต้องอยู่นู่นไซต์นี้มึงต้องอยู่ตรงนี้พรุ่งนี้มึงต้องอยู่ตรงนั้นอะไรแบบเนี้ยผลปรากฏว่าผิดแผนหมดเลย เพราะว่าช่างเราไวนะครับ เอางี้ไนท์เดี๋ยวคุยกับพี่ก่อนเดี๋ยวพี่ พาคนดูทางบ้านเนี่ย ชมฝีมือเราเนาะผลงานของเรา
ครับ
ว่าจะเป็นงานกระเบื้องก็ดีงานสีงานหลังคาอะไรก็ดีเนาะอ่ะนะครับ
ครับ
เดี๋ยวผมแนะนำก่อนแล้วกันเนาะน้องไนท์เนี่ยนะครับ เดี๋ยว ยินดีต้อนรับน้องไนท์นะครับ ช่างสีแห่งโคราชเนาะ สู่บ้านนี้ดี ชาแนลครับผม วันนี้ไม่มีไอ้จิ๋วไอ้บิลลี่ไม่เป็นไรนะครับ น้องคนเนี้ย ผมคิดว่าสามารถที่จะถ่ายผมได้ เพราะว่าหนึ่งเลยเขามีทักษะในการคุย เขากล้าแสดงออก เพราะฉะนั้นเราต้องคุยกันรู้เรื่องนะครับ เพราะว่าช่างทีมงานผมบางคนเนี่ยเขาคุยไม่ค่อยเป็นเนาะผมอยากเนี่ยผมจริงๆแล้วผมไม่อยากจะไปถ่าย อะไรมากมายแบบนั้นเนาะคล้ายๆว่าไปถ่ายพวกดาราอะไรอย่างเงี้ยนะเพราะว่าหนึ่งเลย ต่างคนต่างทำงานเนาะอย่างผมทำสายเนี้ยทำก่อสร้างเนี่ย ผมก็อยากจะถ่ายกับทีมงานผม แต่ทีมงานผมก็มีไม่กี่คนที่จะสามารถพูดกับผมได้ในเชิงเขาเรียกว่า มันเป็นการแสดงเนาะนะครับมันเป็นคอนเทนต์อะไรอย่างนั้นนะเนาะหนึ่งเลยไนท์นี่ได้ แล้ว EP ต่อไปเนี่ยเดี๋ยวขอเป็นยายแดงแล้วกันยายแดงนี่ก็สามารถที่จะคุยกับผมได้เนาะไม่กลัวกล้องนะครับกล้าแสดงออกมากันเถอะอ่ะพี่ถามก่อนไนท์เป็นคนจังหวัดไหน
บ้านเกิดเป็นคนจังหวัดสุรินทร์ครับผม
อ่ะ อ๋อสุรินทร์
ครับผม
ไม่ใช่โคราชเหรอ
ไม่ใช่ครับ
อำเภออะไรสุรินทร์อำเภออะไร
อำเภอสีขอครับผม
ศรีขอรภูมิ
ครับผม
รุ่นน้องพี่อ่ะได้เมียอยู่นั่นคนหนึ่งเนาะแล้วก็ ที่สังขะมันจะใกล้กับศรีขอรภูมิถูกไหม
ใช่ครับ
พี่ไปสร้างบ้านที่สังขะมาหลังนึง เมื่อ3 ปีที่แล้วพี่เคยไปอยู่ที่นั่นแล้วทำไมที่ว่าอยู่โคราชคือเลยบ้านแฟน
มาแต่งงานอยู่ที่พิมายครับโคราชครับผม
อ๋อมันก็ไม่ไกลกันมากเนาะพี่ไมค์โอ้ยพี่ไมค์นี่เพื่อนพี่เยอะเลยนะกระเบื้องใหญ่รู้จักไหม
ครับ รู้จักครับใกล้กัน
เดี๋ยวกระเบื้องใหญ่แล้วเขตชุมพวง
ครับ
บ้านอะไรจำไม่ได้แล้ว เดี๋ยวกระเบื้องใหญ่นี่ก็บ้านไอ้ปะทูดอกกระโดน
ทูดกระโดด
นะดาราตลกปะทูดาราตลก เขาเรียกว่ากระเทยอ่ะ
อ๋อครับ
ก็อยู่ในกลุ่มกันนี่แหละก็ในช่องพี่เนี่ยก็เอามาออกบ่อยสำหรับปะทูเนาะอ่ะอย่างที่รู้เนาะนายเนี่ยทำอาชีพเดียวเลยคือช่างสี
ครับผม
พี่เห็นการทำงานของนายแล้วว่าโอเคเว้ยเด็กคนนี้ถือว่าใช้ได้และอีกอย่างหนึ่ง ใน TikTok ก็มีเข้าคนเข้ามาคอมเมนต์ว่า คนนี้เก่งเก่งงานสีนู่นนั่นเคยร่วมงานกับผมนู่นนี่นั่นมีนะมีเข้ามาคอมเมนต์ เพราะฉะนั้นนายพาพี่เข้าไปดูผลงานภายในหน่อย
ครับผม
ไม่ว่าจะเป็นงาน skim ที่ไนท์ skim ไว้หรือว่า งานปูกระเบื้องของพี่เขาเนาะช่างเขาก็อาจจะพักผ่อนกันตอนนี้นะครับไปพี่ขออนุญาตนะ
ครับผม ครับผมใช่ครับผม
มาตามมาไหน หลังเนี้ยไม่มีฝ้าถูกต้องไหม
ใช่ครับไม่มีฝ้าหลังนี้จะเป็นโซนคาเฟ่จะเป็นโทนดำ
เฮ้ยถ้างั้นอย่างนี้นายบอกว่านายจะย้ายจะให้พี่ส่งไปวังน้อยใช่ไหมเอางี้แล้วกัน
ใช่ครับ
พี่ขอให้นายทาสีนี่ก่อน
ใช่ครับ
เนาะเหล็กตัวนี้ออกแล้วกันนะ
ครับผม
เหล็กตัวนี้ออกไอ้ตัวไหนที่มันเกะกะมันขวาง
ครับตัว ครับผม
พรุ่งนี้เก็บสีตรงนี้ก่อนแล้วกัน
ครับ
แล้วก็พอเสร็จสีเนี่ย ถึงจะไปวังน้อยเพราะที่วังน้อยเนี่ยช่างก็ยังปูกระเบื้องไม่เสร็จมันก็จะไปเกะกะกันเนาะ
ครับผม
เอาตามนี้เนาะ
ครับผม
นะครับก็บรรยากาศ เขาเรียกว่า รายละเอียดของงานนะครับนี่คือ เรา skim แล้วนะครับฝีมือช่างไนท์นะครับ
skim แล้วครับผม
skim ผนังแล้วก็ออกมาสวยงามอันนี้ยังไม่ได้ทาสีนะครับ บางท่านเนาะบางท่านลูกค้าบางท่านหรือว่าคนที่ดูเราอยู่เนี่ยบางคนเนาะเขาไม่เข้าใจเขาคิดว่าเอาสีมาทาแล้ว
สีมาทาบางเจ้าที่ชุดช่างไน skim เขาจะมองว่าเอ้าทาสีเลยทำไมมันยังดูขาวดูสวยเอามันเป็นแค่งาน skim แล้วก็ขัดยังไม่ได้รองพื้นกับทาสีถ้าได้รองพื้นกับทาสีจริงมันจะสวยและมันจะเนียนกว่านี้ครับผม
มันจะเนียนกว่านี้
ครับผม
นะครับก็คือพูดง่ายๆผนัง skim กับไม่ skim เนี่ยมันก็จะดูต่างกัน
มันจะต่างกัน
สวยงามต่างกันเนาะอ่ะ
ครับ
แต่กล้องนี่ก่อนเลยอันนี้ฉาบเสร็จแล้วแต่ยังไม่ได้ skim นะครับผนังนี้เนาะนายแนะนำหน่อย อ่ะ เอาความรู้ของนายเลยแนะนำเลยระหว่าง
เออ มันไม่ยากครับดูง่ายๆจากผนังที่ฉาบแล้วไม่ได้ skim ถ้าจะทาสีปุ๊บมันก็จะเป็นผนังที่มันจะเป็น ขรุขระเป็นเม็ดทรายแต่กับผนัง skim
ที่ skim แล้ว
กับผนัง skim ฝั่งนี้ครับ
ลองดูต่างกันล่างบน
มันจะมองว่า มันจะเนียนเปรียบเทียบมันจะเหมือนกระเบื้องมันจะเนียนมันจะลื่นเหมือนกระเบื้อง
นะ
นะครับ
ครับนายกำลังจะสื่อนะครับน้องนายกำลังจะสื่อถึง ให้ดูสองด้านนะครับ
ครับ
ด้านบนที่เป็นสีขาวเนี่ยคือเรา skim แล้วด้านล่างเรายังไม่ได้
ครับ
skim
ยังไม่ได้ skim
มันก็จะต่างกัน
มันก็จะต่างกัน
แล้วที่ผมสื่อไปว่า ลูกค้าบางเจ้าหรือว่า คนที่ดูเราอยู่เนี่ยที่เขามาเห็นเนี่ยเขาก็สงสัยว่าเขาคิดว่าเราทาสีแล้วจริงๆยังนะครับ
ยังครับผม
ทาสีเนี่ยเอาไว้ขั้นตอนสุดท้ายเลยเนาะ
ใช่ครับ
ต่อไปงานกระเบื้องตากล้องตาพาพี่ดูหน่อย เห็นไหมครับพื้นตรงนี้นะครับจะเป็นสีดำทั้งหมด ไหนมีความรู้เรื่องกระเบื้องไหม
อาจจะมีบ้างแต่ไม่ค่อยเก่งกับงานกระเบื้องเท่าไหร่ครับ
มันมีข้อดีและข้อเสียสำหรับพื้นสีดำนะ
ใช่ครับ
ข้อดีของมันก็คือมันสวยงามแน่นอน
มันสวยงามแน่นอนแต่ว่า
เพราะว่ามันสีดำมันสวยกว่าทุกเขาเรียกว่าทุกสีและทุกเฉดสี
ครับ สีทุกกระเบื้องทุกสีมันสวยในตัวของมันอยู่แล้วแต่ตัวสีดำเนี่ยมันจะมีข้อเสียสองอย่างอย่างหนักคือว่าทำความสะอาดยากแล้วก็เปื้อนไวแล้วก็มีอะไรที่ว่ากระทบเล็กน้อยมันจะเห็นชัดแจ๋วเลยครับงานใช่
แต่ว่าสีดำ เป็นรอยเลยเพราะว่าหนึ่งเลยผิวเขาเนี่ยเป็นสีดำพอโดนขูดเขียนไปสีขาวขึ้นเลย
สีดำ ชัดแจ๋ว
จะมองชัดเลย
ครับผม
นะครับนี่คือข้อดีข้อเสียที่แตกต่างกัน
ครับ
สำหรับพื้นกระเบื้องเนาะแต่ถือว่างานผมไวอันนี้ผมไม่ได้อวยช่างผมนะครับผมบอกเลยว่าถือว่าไวมากนะครับ
ครับผม
มาดูห้องน้ำงานกระเบื้องช่างเสร็จแล้วเหลือยาแนว เนาะยาแนวก็เหลือแค่นี้เองใช่ไหมไนท์
ใช่ครับใช่ครับเหลือแค่ตัวตึงอันนี้แล้วก็ยาแนว
แค่นี้เอง นี่คือห้องน้ำอาจจะเล็กหน่อยเพราะว่าเป็นคาเฟ่เนาะ
คาเฟ่ครับผม
ห้องน้ำหญิงห้องน้ำชาย สวยงามไนท์ขอบใจมาก
ครับผม
ก็ มันไม่มีอะไรมากหรอกคลิปพี่วันนี้ก็ถือว่าเป็น EP พิเศษแล้วกัน
ครับผม
คุยกับช่างนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะต้องพาไนท์ไปซื้อสีด้วยเนาะเพราะว่าพรุ่งนี้จะได้ทาสีหลังคาไปก่อน
ครับผม โครงเหล็กครับผม
พอดีแหละนี่อาจจะอีก2วันเสร็จหลังคาโครงหลังคาเนาะ
ครับผม
พออีก2วันเสร็จเนี่ยก็เข้านู่นได้เลย
ครับ
ก่อนที่จะเข้านู่นน่ะนะต้องโทรหาพี่ก่อน เราต้องเจอกันแถวบ้านพี่ที่คลองลำลูกกา
ครับผม
จะต้องเอาสีพวกสี รองพื้นสีฝ้าต่างๆเข้าไปด้วย
ครับ ครับ
วันนี้เดี๋ยวเราต้องไปซื้อของด้วยกัน
ครับผม
อ่ะนะครับ มันไม่ได้มีอะไรมากนะครับสำหรับ EP นี้เนาะ ก็คล้ายๆว่าโปรโมทงานโฆษณา โชว์ผลงานแล้วกันนะครับโปรโมทงานของบริษัทผมเนาะบริษัทบ้านนี้ดีสถาปนิกและก่อสร้างจำกัดนะครับ การงานก็จะเป็นประมาณนี้นะผมรับสร้างบ้านนะครับส่วนไซต์เนี้ยไม่ใช่บ้านนะครับเป็น คาเฟ่เนาะเป็นคาเฟ่ ชั้นเดียวทรงนอร์ดิกซึ่ง ทรงนอร์ดิกเนี่ย บางท่านเห็นเนาะคิดว่ามันจะง่าย เล็กๆทำง่ายไม่ใช่นะครับรายละเอียดเยอะมากนะครับถ้าเกิดตีราคาพลาดไปอย่างเช่นผมเนี่ยเจ็บตัวนะครับเจ็บน้อยเจ็บมากขึ้นอยู่กับทีมช่างเราต้องช่วยกันแล้วแหละเนาะแต่ผมโชคดีที่ช่างช่วยช่างทำไวนะครับไม่ต้องแก้งานนะครับถ้าเกิดไปเจอ คือผมมีหลายชุดเนาะมีหลายเจ้าสำหรับช่างเนาะบางเจ้าก็ทำงานได้แต่ไม่ได้ดีอะไรมากอันนี้เราก็ไม่ได้ว่าเขานะเพียงแต่ว่าเขาก็พยายามสุดแล้วแหละเนาะเพียงแต่ว่าฝีมือเขามีอยู่แค่นั้นนะครับงานเราเลยก็เลยยิ่งเจ็บตัวยิ่งไปเจอช่างทำแก้แก้ลื้อๆหนักเลยไหน
ครับผม
อ่ะสำหรับวันนี้พี่ขอบคุณนายมากเนาะที่มาให้เก็บความรู้เล็กๆน้อยๆในช่องพี่
ครับผม
นะครับคือ ก็ไม่รู้จะพูดยังไงจริงๆคลิปพี่มันต้องยาวกว่านี้เพียงแต่ว่า
ครับผม
วันนี้มันก็มีถ่ายแค่ช่าง2คนนะครับหนึ่งเลยอย่างที่บอกครับปกติผมจะ ทำคลิปเกี่ยวกับเยี่ยมเพื่อนเนาะไม่ว่าจะเป็นศิลปินดารานักร้องตลก ใครก็แล้วแต่ที่อยู่ในวงการบันเทิงเพราะว่าผมคบเพื่อนเนี่ยผมคบหลากหลายอาชีพนะครับหรือจะเป็นผู้รับเหมาต่างๆที่เป็นเพื่อนกันแล้วผันตัวมาเปิดบริษัทแยกตัวออกมาเป็นผู้รับเหมาแยกตัวต่างคนต่างทำงานว่างั้นเถอะผมก็จะไปถ่าย นะครับแต่ช่วงนี้ เพื่อนผมหลายคนที่ไม่กล้าถ่ายก็มีโทรมาเฮ้ยขอด้วยว่าคุยไม่เป็นเราก็ไม่สามารถที่ไปถ่ายเขาได้นะครับคนไหนถ่ายได้ผมก็จะถ่ายแต่หลักๆเลยจะถ่ายพวก นักศิลปินดารานักร้องซะมากกว่าเพราะว่าหนึ่งเลยพวกเขาได้คุยได้แน่นอน นะครับและอีกอย่างหนึ่งเขามีชื่อมีเสียงช่องเราก็ เขาเรียกว่าอัพช่องเราขึ้นไปด้วยนะครับส่วนวันนี้ต้องขอบคุณน้องไนท์ด้วยนะครับที่มาร่วมถ่ายทอดความรู้เล็กๆน้อยๆ
ครับผมยินดีครับ
ผ่านช่องทางในช่องบ้านนี้ดีชาแนลนะครับ
ครับผม
ผ่านช่องทางนี้แล้วก็ ฝากด้วยนะครับบ้านนี้ดีชาแนลเนาะฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยเนาะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปของเราไหนเนาะ
ครับผม
ไหนด้วยไม่รู้นะติดตามยังฝากติดตามด้วยช่องนี้เนาะนะครับ
ติดตามครับผม ครับผม
EP หน้า ผมได้ติดต่อไปแล้วแหละนะครับ EP หน้าก็จะ ไปเยี่ยมเพื่อนผมคนหนึ่งหล่อมาก ผมดกดำผมบอกไว้แค่นี้ เป็นร้องเพลงนักร้องที่เสียงดีมากนะครับ หน้าตาดีมาก เขาจะเป็นใครเอาไว้ติดตาม EP หน้าแล้วกันส่วน EP นี้พวกเราไปก่อน สวัสดีครับ